ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในโลกอนาคตที่เรามีฐานทัพสีขาวโพลน ตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์ เต็มไปด้วยนักบินอวกาศและนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานกันอย่างขมักเขม้น ภาพนั้นดูน่าตื่นเต้น และเหมือนอยู่ในนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังภาพฝันนั้น กลับเต็มไปด้วยความท้าทายทางวิศวกรรม และวิทยาศาสตร์ที่ยากลำบากกว่า การส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์เพียงครั้งเดียวหลายสิบเท่าเลยทีเดียว Welcome to คนค้นโลก Explore the Cosmos Beyond Tomorrow รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการเทคโนโลยีอวกาศที่โลกต้องจับตามอง หลายคนอาจคิดว่าการไปดวงจันทร์ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกเก้า นั้น คือสุดยอดความสำเร็จแล้ว แต่ในมุมมองของวิศวกรอวกาศและนักวางแผนภารกิจ การไปเยือนแบบสั้นๆ กับการไปตั้งรกราก สร้างที่พักอาศัย และฐานปฏิบัติการถาวรนั้น เปรียบเหมือนการไปเที่ยวป่าแบบ one day trip กับการเข้าไปสร้างเมืองใหม่ทั้งเมืองในป่าดิบชื้นนั่นแหละครับ ความท้าทายมันคนละระดับกันโดยสิ้นเชิง ต้องบอกว่ามัน make sense มากครับ ที่ทุกชาติมหาอำนาจอวกาศในวันนี้ ต่างให้ความสำคัญกับโครงการสร้างสถานี หรือฐานบนดวงจันทร์ เพราะดวงจันทร์ไม่ใช่แค่จุดแวะพัก แต่คือฐานปฏิบัติการหลักสำหรับการเดินทางไปยังจุดหมายที่ไกลออกไป อย่างดาวอังคาร และเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีค่ามหาศาล ภาพที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นก็คือ ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นแค่หินแห้งๆเต็มหลุมอีกต่อไป แต่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญแห่งอนาคตของมนุษยชาติในอวกาศ ทีนี้มาดูกันครับว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ หรือจะเรียกว่าภูเขาหินก้อนใหญ่ที่เราต้องขยับ เพื่อสร้างฐานบนดวงจันทร์นั้นมีอะไรบ้าง ประเด็นแรกและชัดเจนที่สุดก็คือ สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและไม่เป็นมิตรอย่างสุดขั้ว การส่งนักบินอวกาศไปเดินเล่นบนดวงจันทร์ สองถึงสาม ชั่วโมงนั้น เราสามารถเลือกวันเวลาและวางแผนรับมือกับปัจจัยเสี่ยงได้ค่อนข้างเจาะจง แต่การสร้างฐานที่ต้องอยู่รอดได้เป็นเดือนหรือเป็นปีนั้น คือเกมที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พื้นผิวดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศปกป้อง จึงต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงรุนแรง ตั้งแต่ร้อนจัดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสในเวลากลางวัน ถึงเย็นจัดต่ำกว่า ลบหนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสในเวลากลางคืน รังสีคอสมิกและลมสุริยะที่อันตรายก็สาดตรงมาถึงพื้นผิวเต็มๆ ซึ่งเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพของมนุษย์ และทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล้มเหลวได้ง่าย นี่ยังไม่รวมถึงอันตรายจากฝุ่นดวงจันทร์ หรือ Lunar Regolith ครับ ซึ่งมันมีลักษณะเหมือนเศษแก้วแหลมคมเล็กๆ สามารถฟุ้งกระจาย และเข้าไปทำลายระบบกลไก ชุดอวกาศ และแม้แต่ปอดของนักบินอวกาศได้ ฐานทัพของเราจึงไม่ใช่แค่หลังคาสี่เหลี่ยม แต่ต้องเป็นโครงสร้างที่ปิดสนิท ควบคุมบรรยากาศและอุณหภูมิได้อย่างสมบูรณ์ และทนทานต่อการกัดกร่อนของฝุ่นเหล่านี้ได้ในระยะยาว ประเด็นที่ สอง ซึ่งถือเป็นความท้าทายด้านโลจิสติกส์และวิศวกรรมที่หนักหนาสาหัสก็คือ การขนส่งวัสดุอุปกรณ์ และการก่อสร้างในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำ การส่งมนุษย์ สองสาม คนพร้อมอุปกรณ์เลาๆไปลงจอดนั้นยากพอแล้ว แต่การจะสร้างฐานที่อยู่อาศัยได้ เราต้องการทุกอย่างตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน ระบบผลิตพลังงาน ระบบสนับสนุนชีวิต ไปจนถึงเครื่องมือและวัสดุก่อสร้างจำนวนมหาศาล น้ำหนักและปริมาตรเหล่านี้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณครับ คิดง่ายๆ แค่การจะส่งชิ้นส่วนขนาดเท่ากับคอนเทนเนอร์เล็กๆหนึ่งใบไปดวงจันทร์ด้วยจรวดในปัจจุบัน ก็มีค่าใช้จ่ายสูงลิบหลิวแล้ว แล้วถ้าต้องส่งเป็นร้อยเที่ยวล่ะ ดังนั้นแนวคิดส่วนใหญ่จึงมุ่งไปที่การใช้วัสดุในท้องถิ่นให้มากที่สุด หรือที่เรียกว่า In situ Resource Utilization หรือ ไอ เอส อาร์ ยู เช่น การใช้ฝุ่นดวงจันทร์มาผลิตอิฐ หรือการสกัดน้ำจากน้ำแข็งในหลุมลึกขั้วดวงจันทร์เป็นต้น แต่เทคโนโลยีเหล่านี้ยังอยู่ในขั้นทดลอง และต้องอาศัยเครื่องจักรอัตโนมัติที่ทำงานได้อย่างน่าเชื่อถือ ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ซึ่งการจะทำให้เครื่องจักรเหล่านี้ทำงานได้โดยที่มนุษย์ไม่ต้องไปซ่อมบ่อยๆ ก็เป็นโจทย์ใหญ่ในตัวมันเองครับ และประเด็นที่ สาม ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนที่สุดก็คือ ระบบสนับสนุนชีวิตที่ต้องพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ฐานทัพไม่ใช่แค่ที่หลบภัยชั่วคราว แต่ต้องเป็นระบบนิเวศปิดขนาดเล็ก ที่สามารถรักษาชีวิตมนุษย์ไว้ได้เป็นเวลานาน นั่นหมายถึงการมีระบบรีไซเคิลอากาศและน้ำที่สมบูรณ์แบบ ต้องผลิตอาหารได้ อาจจะผ่านการปลูกพืชในห้องควบคุมสภาพแวดล้อม และต้องจัดการกับของเสียทุกประเภทได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผิดพลาดไม่ได้เลยครับ เพราะถ้าระบบใดระบบหนึ่งล้มเหลว การส่งยานช่วยเหลือจากโลกอาจใช้เวลานานหลายวันหรือหลายสัปดาห์ ซึ่งสายเกินแก้ สถานีอวกาศนานาชาติในวงโคจรโลกยังต้องพึ่งพาการส่งเสบียงจากโลกอยู่เป็นระยะ ฐานบนดวงจันทร์ซึ่งอยู่ไกลออกไป และลงจอดยากกว่า ยิ่งต้องพึ่งพาตนเองได้มากกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียว คำถามคือ แล้วเราจะรับมือกับความท้าทายนี้อย่างไร ปัจจุบันเราเห็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเกิดขึ้นมากมาย ไม่ใช่แค่นาซาหรือ อี เอส เอ เท่านั้น แต่บริษัทเอกชนด้านอวกาศก็กำลังพัฒนาระบบลงจอด ยานขนส่ง และเทคโนโลยีการก่อสร้างใหม่ๆ ราคาถูกลง เป้าหมายไม่ใช่การแข่งขันแบบยุคสงครามเย็นอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการสร้างมาตรฐานและโครงสร้างพื้นฐานที่หลายฝ่ายสามารถเข้ามาใช้ร่วมกันได้ เหมือนกับการสร้างท่าเรือหรือสนามบินสากลบนดวงจันทร์นั่นเองครับ เมื่อมองในภาพใหญ่ การสร้างฐานบนดวงจันทร์นั้น ไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางวิศวกรรมอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการทดสอบความสามารถของมนุษยชาติในการขยายอาณาเขตออกไป นอกโลกใบนี้อย่างแท้จริง มันจะเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจโลก โดยการเปิดตลาดใหม่ของทรัพยากรอวกาศ สร้างอุตสาหกรรมใหม่ทั้งด้านการท่องเที่ยว การวิจัย และการผลิตในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำ และที่สำคัญ มันจะทดสอบความสามารถของเราในฐานะเผ่าพันธุ์หนึ่ง ในการร่วมมือกันก้าวข้ามพรมแดนของชาติ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง มันคือการเขียนบทใหม่ของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ที่เราเปลี่ยนสถานะจากสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาวเดียว ไปเป็นอารยธรรมที่สามารถตั้งรกรากได้ในหลายโลก ข้อมูลอ้างอิงจากรายงานล่าสุดของ นาซา European Space Agency หรือ อี เอส เอ และบทวิเคราะห์ในวารสาร Nature Astronomy รวมถึงความเคลื่อนไหวจากบริษัทเอกชนชั้นนำที่ Nikkei Asia ได้รายงานไว้ หากคุณเป็น Space Geek ตัวจริง และอยากสนับสนุนเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดสมัคร Membership เพื่อเป็นชาวแก๊งเดี่ยวกับคนค้นโลกนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ